อ่ะ
โอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมวันว่างๆนะฮะ ทุกคนได้เห็นสิ่งนี้แล้วทุกคนก็คงจะหายสงสัยเหมือนผมก็คือ ผมได้ทำการถอดท่อออกแล้วใส่เป็นคอของร้อยยี่สิบห้านะฮะ
เอาให้ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ถอดออกดิ ใส่ใหม่ ยัดยัดเข้าไปอีก คืออยู่คืออยู่ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยฮะขูดเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะ
มันตัด
ก็คือนะฮะ เฮ้ยจะตัดนะเออ โอ้ ก็ทุกคนได้เห็นแล้วนะฮะ เดี๋ยว จะลองขับไปซื้อก๋วยเตี๋ยวดูนะฮะหยอกหยอกยังยังซึ่งเราจะมาเทียบกับคันของช่างนะฮะ ช่างช่างโอ้โหยัดแม่ ไม่มีสตาร์ทมือด้วย เกียร์อะไรวะ
มึงใส่เกียร์
เกียร์ F ดิ เนี่ย ก็ใช้ได้ ก็ถ้ารวมๆแล้วจากที่ผมขับมานะฮะผมขับคันของช่างแล้วช่างขับคันผม ตอนแรกช่างบอกว่าไม่ได้ยินเสียงท่อตัวเองซึ่งผมลองแล้วก็ไม่ได้ยินจริงๆเพราะว่าคันนี้มันดัง เพราะว่า ซึ่งผมก็รู้แหละว่าทำมันไม่ดีเพราะว่า ก็คืออยากรู้อะ
อยากท้อง
ผมรู้ว่าทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดว่าถอดคอมเหลือแต่คอมมันเป็นไง โอ้กลัวโดนด่า
ไม่กลัวตรงนี้กูชินแล้วมาแข่งกันอะ
เอานะ ยิงด้วย
จำ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวยัง
กูว่าควรเอามาเปลี่ยนว่ะ เอา
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวยัง
ไปดิ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูตะกล้องลองนะว่าเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เวลาผมขับนะตะกล้องขับมือเดียวไม่เป็นนะฮะ เฮียอยากลั่นเลยทุกคน ปกติรถตะกล้องเนี่ยท่อดังนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเลย สงสัยดังจัด นี่ขับไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย โหโคตรลงทุนเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเครื่องพังก็ นั่นแหละฮะ ก็คือทุกอย่างต้องมีการทดลองนะฮะ โหดูตากล้องกูมองหน้าคนส้นตีนที่หายเลย ก็คือที่ผมกลัวที่สุดก็คือกลัวโดนด่านะฮะ ไอ้เหี้ยชาวบ้านเต็มเลยทุกคน เหี้ยมองเต็มเลยว่ะ สงสัยดัง <laughs> ก็คือผมจะทำครั้งครั้งแรกก็คือครั้งสุดท้ายนะก็คือเคยลองมาแล้วนะก็ก็คือโอ้เหี้ยยิงด้วยโอ้ เอาอะอย่างเอาอะอย่างสุด ได้เยี่ยมเยี่ยม ก็คือก็ต้อง ลงทุนหน่อยนะเพราะว่าไม่มีที่ตั้งกล้องนะอันนี้ตากล้องถ่ายมือเดียวผมเป็นตากล้องนะฮะตอนนี้ถ่ายมือเดียว เฟี้ยวๆเลย เออ คนนึงกูอาลีกูเลยนะ ไอ้ใส่เสื้อแดงอ่ะ เยี่ยมองเต็มเลยว่ะ ก็คือ ถ้าเกิดว่า ทุกคนมีความรู้นะว่าถ้าเกิดว่าเราถอดเหลือแต่คอเงี้ยมันจะเป็นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันก็คือไม่ได้หาข้อมูลเลยอยากทำก็คือทำเลยนะ ก็นั่นแหละสไตล์ผม <laughs> ก็เขาเรียกว่าทำก่อนคิดนะ เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวมัน เดี๋ยว
Me and trust me, I'll give it a chance now. Take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me.
ที่มาถึง ฉาก จบของเราก็คือเปลี่ยนกลับ เพราะเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ นี่ยังร้อนเลย ช่าง
ลองจับสักหน่อยไหม
ไม่เอาอ่ะช่างจับให้ดูดิ
เอามือมาลองน็อตดิ
ฮะ
เอามือมาลองน็อตดิ
ก็ปล่อยมันลงไปเลย